ปลายนาโฮมสเตย์ มีที่พักเป็นห้อง ตรงนู้นก็มี แต่เราพักเต็นท์ ขอกางที่ศาลา เพราะว่ามันก็ไม่มีแขก มีอยู่ห้องเดียว รถก็จอดตรงนี้เลย เต็นท์ก็กางตรงนี้เลย ปลั๊กไฟเพียบ เสื้อผ้าก็เก็บตรงนี้เลย กระป๋งกระเป๋า พกมาทำงาน คอมพิวเตอร์ก็กางตรงนี้เลย แล้ววิวแม่น้ำ ตรงนั้นก็จะเป็นหมู่บ้านสะปัน รีสอร์ทเยอะมาก กำลังทำอีกเยอะ ยังไม่ได้ไปแอ่วไหนเลย แล้วก็ปู๊นบนดอยปู๊น ฝั่งปู๊นก็จะมีที่พักแหมเยอะแยะเลย แต่ชอบที่นี่ที่สุด ค่ากางเต็นท์ 200 บาท วิวหลักล้าน อยู่โค้งน้ำ